ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่นึกถึงท่าน ชีวิตเนี่ยก็ยังต้องเดินต่อไป สิ่งที่เราทำได้คืออยู่แทนท่าน
กว่า 4 เดือนที่ครอบครัวเรืองศรีต้องขาดเสาหลักพลเอกตะวันเรืองศรีจากเหตุเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคตกที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในทุกวันพิสนเรืองศรีบุตรชายคนเดียวของพลเอกตะวันยังคงคิดถึงพ่อและตั้งมั่นที่จะดูแลครอบครัวเรืองศรีให้ดีที่สุดเหมือนดังที่พ่อตั้งใจไว้
ณวันนี้คือพ่อจากไปแล้ว พักให้สบาย และผมจะดูแลครอบครัวแทนคุณพ่อเอง แล้วก็บอกทุกครั้งว่าผมรักพ่อนะ
ขณะที่บ้านเพื่อนตะวันเนื้อที่2 ไร่ติดขุนเขาทหารพรานในจังหวัดกาญจนบุรีคือสถานที่ซึ่งครอบครัวเรืองศรีมาอาศัยอยู่รวมกันตามความตั้งใจของพลเอกตะวันที่หวังให้ทุกคนมาใช้ชีวิตบั้นปลายณบ้านหลังนี้ทุกคืนวันคุณแม่เอื้อพันธ์มารดาวัย 79 ปียังเฝ้าบอกทุกเรื่องราวแต่ละวันผ่านรูปพลเอกตะวันที่อยู่บนหัวเตียง
ถ้าไม่เห็นก็คิดถึง จะต้องดู ทีนี้เอามาวางไว้ก็ ก่อนนอนก็บอกแม่หลับแล้วนะ แม่ตื่นแล้วนะอยู่อย่างเงี้ย
พลเอกตะวันถือเป็นทหารที่จงรักภักดีพร้อมสละชีวิตเพื่อชาติและราชบัลลังก์ทุกครั้งที่ออกปฏิบัติภารกิจจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ติดตัวไปด้วยทุกครั้งรวมถึงภารกิจสุดท้ายที่แก่งกระจาน
เครื่องแบบที่ท่านจะสวมใส่นะคะ ท่านจะมีพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะอยู่ในกระเป๋าข้างขวาของท่านนะคะตรงนี้ค่ะท่านจะมีติดตัวไปตลอดนะคะอันนี้คือพระราชดำรัสของในหลวงค่ะ
ด้วยความเป็นทหารพระราชาภายในบ้านเพื่อนตะวันจึงเก็บทุกความภูมิใจของพลเอกตะวันตลอดชีวิตราชการเพื่อเป็นเกียรติแห่งวงตระกูลเรืองศรีสืบไป อัครพงษ์ นครแก้ว ประเด็นเด็ดเจ็ดสีรายงาน